เสียงธรรม ยามอรุณ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาที่ กลับมา เติมองค์ความรู้ให้กับจิต ซึ่งเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่มีไปไม่มีมาไม่มีเกิดไม่มีดับ เป็นอมตะธาตุ เป็นสุญญตาธาตุ เป็นวิญญาณธาตุ และที่สุดจบก็คือเป็นนิพพานธาตุ แต่จิตกลับไม่รู้ในธรรมธาตุตน จึงดิ้นรนขวนขวายแสวงหาความรู้แจ้ง โดยอาศัยนามธาตุรูปธาตุ อันเป็น อาการของจิต และหลงยึดติด ว่านั่น คือของเรา เราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา จึงเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิด ไม่จบไม่สิ้น ตราบใดที่จิตไม่รู้แจ้งความเป็นจริง ก็ เป็นไป หมุนวน เป็นวัฏฏะ อยู่ล่ำไป ดังนั้นการเติมองค์ความรู้ให้กับจิตเพื่อนำจิต กลับคืนสู่บ้าน ยุติการดิ้นรนค้นหา ยุติการ เรียนรู้ศึกษา เพราะรู้แจ้ง ความเป็นจริงในธรรมธาตุตน การที่ทวนกระแส กลับมาตื่นรู้เท่านั้น จึงจะพบกับความจริง พระพุทธองค์ทรงตรัส ถึงหลักการปฏิบัติ ก็คือทวนกระแสกลับ มาตื่นรู้อยู่ภายใน การตื่นรู้อยู่ภายในนั่นแหละก็คือการปฏิบัติอย่าง แท้จริง และ เป็นวิธี ที่ง่ายที่สุด ไม่ได้ใช้ร่างกายปฏิบัติ ไม่ได้ใช้ อย่างอื่น ก็จิตหลงใช่ไหม จิตไม่รู้ความจริงใช่ไหมก็ ยังจิตให้รู้ซะ ก็คือรู้อะไรรู้แจ้งความเป็นจริงรู้แจ้งตามความเป็นจริง ก็เท่านั้น แล้วไฉนจึง ปฏิบัติให้ยุ่งยากให้ลำบากกันเล่า ซึ่งปัจจุบัน มีการ ให้ค่า ถึงการปฏิบัติต้องเดินอย่างนั้นต้องนั่งอย่างนี้ ต้องกำหนดด้วยวิธีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วยึดว่าต้องอย่างนี้เท่านั้น นั้นเป็นการยึดถือให้ค่า ในนามธาตุ และยึดติดในตำรา ในพระไตรปิฎก ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสแล้วว่า อย่าเพิ่งด่วนเชื่อแม้แต่ในตำรา อย่าเพิ่งด่วนเชื่อแม้แต่ สิ่งที่เล่าสืบต่อกันมา อย่าเพิ่งด่วนเชื่อในอาการ สิบประการ เรียกว่ากาลามสูตร เพราะฉะนั้นตราบใดที่ไม่ประจักษ์แจ้ง ความจริงเต็มหัวใจ ก็สิ่งต่างๆทั้งหลายเชื่อไม่ได้ แม้แต่ที่พูดอยู่นี้ ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ก็ให้พิสูจน์เอง ก็คือทวนกระแสเป็นวิธีที่ง่าย ไม่ยุ่งยาก ก็ตอนนี้ทวนกระแสกลับมา ตื่นรู้อยู่ตอนนี้ตรงหน้านี้ ก็เกิด รับรู้เสียงอยู่ ก็รู้ความเป็น รู้ความไม่เป็น ความเป็นก็คือความมี ก็คือความกระเพื่อมไหว ที่สุดก็กลับคืนสู่ความไม่มีไม่เป็น แล้วก่อเกิด อาการไหวขึ้นมาใหม่ อาการกระเพื่อมขึ้นมาจากความไม่มีไม่เป็น ความไม่มีไม่เป็นนั้น ชื่อว่าธรรมธาตุธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ก่อเกิดความกระเพื่อมไหว มีนามธาตุและรูปธาตุ ซึ่งนามธาตุตั้งแต่ ความไม่รู้ความไม่รู้ก็เป็นอาการ เป็นนามธาตุ นามธาตุอวิชชาคือความไม่รู้ กระเพื่อมขึ้นมา สร้าง นามธาตุรูปธาตุเพราะนั้น อวิชชาสร้างนามธาตุรูปธาตุอวิชชา คือความไม่รู้แจ้ง จึงสร้างนามธาตุรูปธาตุขึ้นมา เพื่อเป็นเครื่องมือในการศึกษา และถามว่าอวิชชามาจากไหน อวิชชามาจากจิตจิตนั้นเป็น ธรรมธาตุ ธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นแม้แต่อวิชชา ก็ถูกสร้างจาก จิต เพราะว่าจิตเป็นธาตุต้นกำเนิดเมื่อจิตเป็นธาตุต้นกำเนิดจิต จึงเป็นธาตุก่อเกิดสรรพสิ่งแม้แต่อวิชชาก็ถูกสร้างจากจิต จิตนั้น ไม่รู้แจ้งความเป็นจริงนั่นก็คืออวิชชา แต่ดั้งเดิมแห่งจิตนั้นไม่มี การไปการมาการปรากฏ ไม่มี ความเป็นอยู่หรือไม่เป็นอยู่ คือมีความพ้นจากทุกสิ่ง พ้นจากอาการทั้งหลาย ไม่มีอาการใดๆนั่นคือจิตจิตคือ ธรรมธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่มีอาการใดๆ ไม่มีไปไม่มีมาไม่มีเกิดไม่มีดับ ไม่มีอยู่ ก็คือหาที่อยู่ไม่ได้ หาที่ตั้งไม่มี นั่นคือจิต จิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่มีความเกิดปรากฏไม่มีความสลายปรากฏ ดังนั้นการที่กลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน เป็นการทวนกระแส ก็คือการปฏิบัติ อย่างลัดสั้นตัดตรงอย่างง่ายที่สุด ก็คือทวนกระแสกลับมาการทวนกระแสกลับมา เป็นการรู้แจ้งความเป็นจริงเพราะนั้นการทวนกระแสกลับมามีองค์ความรู้คือปัญญาพร้อมพรั่ง จึงรู้แจ้งตามความเป็นจริง ในธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งสิ้น สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นอนัตตา ธรรมทั้งหลายนี้ที่ว่านี้ เป็นธรรมที่ มีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้น เป็นเองทั้งสิ้น ที่ เป็นธาตุตั้งต้นก็เป็นอยู่เองอย่างนั้น ที่ กระเพื่อมไหวก็เป็นเองตามเหตุปัจจัยทั้งหมด แห่งธรรม ซึ่งเป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวใช่ตน เป็นธรรมที่เป็นเองทั้งหมดเป็นเองก็คือไม่มีใครไปทำ ไม่มีใครไปสร้าง ความเป็นเองอย่างนี้เป็นอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นอย่างนี้ตลอดมาและตลอดไป หมายความว่าไม่มีการ เป็นธรรมที่หาการไม่ไม่ได้ เพราะว่า หาความเป็นอย่างนี้ว่าเกิด มีเมื่อไหร่ หรือจะไปสิ้นสุดที่ใดความเป็นไปอย่างนี้ ก็คือเป็นอยู่อย่างนี้ โดยเฉพาะธรรมที่ชื่อว่าธรรมธาตุนั้นเป็นอยู่ก่อน เป็นอยู่อย่างนั้น ธรรมที่กระเพื่อมไหว เกิดทีหลัง ก็เกิดทีหลัง จะพูดถึงจักรวาลนี้มาจักรวาล โลก ดวงดาวทั้งหลาย ความ มีอะไรรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็น ภูเขาแม่น้ำ ต้นไม้ อากาศทุกสรรพสิ่ง ที่ เป็นรูปธาตุ โดยมี นามธาตุไปให้ค่า มี ความรู้สึกมีความนึกความคิดอาการรู้ทั้งหมด ไปให้ค่าในส่วนที่เป็นรูปธาตุ รูปธาตุจึงมีความหมายขึ้นมาเพราะนามธาตุ นามธาตุก็เกิดจาก อวิชชานธาตุ อวิชชานธาตุเกิดจากธรรมธาตุ ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมนี้แค่ขณะจิตเดียวที่กลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น จึงรู้แจ้งความเป็นจริงเต็มหัวใจทั้งหมดทั้งสิ้น หมดสิ้นสงสัยจบสิ้นการศึกษา พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ด้วยการทวนกระแสกลับมาสู่ธาตุต้นกำเนิด ก็พ้นจากเกิดพ้นจากตายในทันที เป็นการเรียนรู้ที่จบเรียนรู้ที่ ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ หมดสิ้นสงสัยจบสิ้นการศึกษาได้อย่างถ่องแท้แน่นอน ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำฤทธิ์แก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณมิติใดอนุใดปรมาณูใด ถูกกักขังด้วย พลังงานกดทับณที่ใดๆ ด้วย มนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยความ อาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใดขอให้ทั้งสิ้นจงมลายหายไปเถิด เพราะความจริงแล้วไม่ได้มีอะไรอยู่จริง สรรพสิ่งก่อกำเนิดเกิดจากความไม่รู้ทั้งหมดจงตื่นรู้แจ้งประจักษ์ในธรรมทั้งหมด ในธรรมธาตุตน พ้นทุกข์พ้นเกิดพ้นตาย พ้นวัฏฏะ เต็มหัวใจแล้ว อิสระแล้วจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะทำหน้าที่ หรือสัตว์คนสัตว์ให้หมดไม่เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียว ถ้า ทำหน้าที่ช่วยพระพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมด ซึ่งเป็นสัจจะหนึ่งเดียวกัน ทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายอนงามไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ